สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องนับธนบัตรรุ่น C410 นะครับผม เปิดเครื่องมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับความเร็วนะครับ ปรับ speed มี 3 ระดับนะครับ ทดสอบวิธีการนับแบบช้าสุดก่อนนะครับ ความเร็วต่ำสุดนะครับผมวางธนบัตรด้านบนนะครับ ครับ ความเร็วที่ 2 นะครับ ครับ ความเร็วที่ 3 นะครับ ครับ ความเร็วมากขึ้นก็จะมีเสียงดังขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเป็นปุ่มแบตนะครับผมตั้งค่าจำนวนนับให้หยุดนะครับ กดครั้งแรกจะมี 100 ขึ้นมานะครับ ครั้งที่ 2 เป็น 50 นะครับ 40 20 นะครับ ผมลอง 20 นะครับ ถ้าเกิดกดเพิ่มก็กดตรงนี้นะครับ กดบวก 1 เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ผมลอง 20 ก่อนนะครับ 20 ก็จะหยุดนะครับ ครับ ต่อไปโหมดที่เราจะมาลองเล่นกันเป็นโหมด add นับสะสมนะครับ เดี๋ยวเราปิดโหมดแบตก่อนนะครับ ให้เป็นไฟศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดโหมด add นะครับ ขึ้นไฟขึ้นมานะครับ จากนั้นเราลองวางธนบัตรดูนะครับ ครับ100 ใบนะครับ พอเราวางต่อไปก็จะขึ้น 101 จนถึง 200 ครับ ครับ นะครับ นี่เป็นโหมด add แบตนะครับ ก็ตัวเครื่องทำการตรวจจับแบงค์ปลอมอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องเซตค่าอะไรเลย ตัวนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ ขอบคุณครับ